สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ Honda Jazz นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ สองพันยี่สิบ เลยนะครับสำหรับคันนี้มาติดตั้งนะครับตัว โอ บี ดี ทู นะฮะ เรียกว่า โอ บี ดี Speed Door Lock ครับสำหรับนี่ฮะประตูจะล็อกเองในกรณีความเร็วถึง ยี่สิบห้า นะครับ ขึ้นไปนะครับ การติดตั้งนะครับ เป็นการติดตั้งนะครับเขาเรียกว่าเป็น โอ บี ดี นะฮะ เป็นระบบเสียบนะฮะ เราจะเห็นว่าตัวนี้ถูกเสียบเข้าไปนะครับ ในช่อง โอ บี ดี เดิมของตัวรถนะครับ เป็นตัวสีดำๆเห็นไหมฮะ เสียบเข้าไปในช่องนี้เลยนะฮะ ติดตั้งไว้นะครับ พอดูนะฮะ เราเริ่มดูกันไปเลยนะครับผมปิดประตูสักนิดสตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ปกติเวลาเราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เราเข้าเกียร์ถอยนะครับ พอล้อหมุนนะครับนี่ฮะไฟฉุกเฉินขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ ผมแจ้งก่อนนะครับ จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในขณะที่เราถอยนะครับ เป็นการแสดงไฟฉุกเฉินนะครับ ถอยจริงนะครับ โอเค เดี๋ยวพอเราใส่เกียร์เดินหน้านะครับหรือเกียร์ D ประตูล็อกแล้วนะฮะนี่ฮะประตูล็อกแล้วนะครับ ล็อกอัตโนมัตินะครับ ผมแจ้งเลยนะครับ ล็อกอัตโนมัติ ประตูล็อกแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาใส่เกียร์ P ประตูทำการคลายล็อกเอง เห็นไหมครับ นี่ครับ ความสามารถของ โอ บี ดี ทู นะครับ ที่เรียกว่า Speed Auto Speed Door Lock นะครับ Auto คือระบบ Auto นะฮะ Speed พอเราวิ่งไปนะครับ ประตูจะล็อกเองนะครับ โอเค เริ่มเข้าใหม่นะฮะ เข้าเกียร์ถอย หรือเข้า R นะครับ ไฟกระพริบนะครับ หรือไฟฉุกเฉินนะครับ จะช่วยสร้างความปลอดภัยนะครับ ให้กับเรานะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ พอเราเข้าเกียร์เดินหน้านะครับ ล็อกแล้วนะฮะ ประตูล็อกแล้วนะฮะ เข้าเกียร์ D ประตูล็อกอัตโนมัติเลยนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่าล็อกแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเข้าเกียร์ P เมื่อไหร่นะครับ ประตูทำการคลายล็อกเองนะครับ นี่คือข้อดีของ Auto Speed Door Lock นะครับ ในรถรุ่นใหม่ๆ สามารถติดตั้งได้ใน Honda นะครับ Honda Jazz Honda City นะครับ แล้วก็ Honda รุ่นอื่นสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ รวมถึง Toyota ซี เอช อาร์ นะครับ และ Toyota รุ่นอื่นอีกนะครับ สามารถที่จะอัปเกรดเป็น Auto Speed Door Lock แบบ โอ บี ดี ได้นะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟแล้วนะครับ โอเค เข้าเกียร์ถอยครับ ไฟฉุกเฉินขึ้นนะฮะ เทสระบบอีกทีนึงนะครับ เราจะเห็นไฟฉุกเฉินขึ้นนะครับ แต่พอเราเข้าเกียร์ D นะครับ ดูนะฮะ เข้าเกียร์ D ประตูล็อกเลยนะครับ นี่ครับ เข้า P เมื่อไหร่ ประตูคลายล็อกเองนะครับ พอเข้า D ครับนะครับ ประตูล็อกแล้วนะครับ นี่ฮะ สุดยอดครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้น่าลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ